เห็ดละโงกเห็ดละโงก
โอ้
โอ้ยมาจอบแล้วจอบอีกเป็นบานใหญ่เบอะเลย
พี่น้อง ครับผม โอ
มึง้นี่ โอ้ยปุ่น
ดอกใหญ่กันครับผม
บานบักใหญ่เลย
แม่นครับ
โอ้ยเก็บจ้า
เอาเลยครับผม
โอ
โอ้้
ย
ย เต็มกำอันเนี้ย
จอบแล้วจอบจอบแล้วจอบ ในที่สุดเธอก็ออก
แม่น
เห็ดปวก
โอ้ย
โอ้ย
นึกว่าเพิ่นแล่นใส่เลยเนาะ
เหลียวมาแดงๆไหม
โอ้ย ผุนผุนอยู่แต่ผุนก็มี
โอ้ยแม่นอีหลี
แม่นครับผม
โอ้ยอีพ่ออีแม่
นะครับ
โอ้ย
ถือว่างามอยู่เนาะ
ปาด
อืม
โอ
โอ้้
ย นี่ปาด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่พี เอฟ ซีทุกทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กแค่นี้คือเก่าจ้า
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็มาพ้อกันในตอนเช้าๆเนาะจ้ามาฮอดป่าก็หกโมงเช้าพอดีจ้า ไปคลิปนี้ก็ลองไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้าพาพี่น้องมาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าเนาะ หลักๆเฮาก็มาเก็บเห็ดหลังแหล่คือเก่าจ้า
แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นช่วงไหนเนาะเพราะว่าเพิ่นป่าเพิ่นเปียกแฮงครับเมื่อคืนฝนตกหลายครับผม
แม่นจ้ะฝนตกแห้งหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ไปคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปเช้าของวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็มากันสองคน แม่นะบ่ได้มานำเด้อจ้ะ ไปลองไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้ะพิกัดเฮากะ ป่าลางบ้านสางหอมอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลเฮาคือเก่าจ้ะไปลุยนำกันจ้า มา อายว่าพอแล้ว
อยู่ข้างรถ
จักดอก
สองบ่
ขางรถเลยสองดอกอู้ดอกงามแท้
แต่ว่าเพิ่นก็สิเมื่อวานแล้วเพิ่นแข็งดีเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่าฝนบ่ตกใส่อันนี้ก็แข็งอยู่ถ้าเป็นเห็ดสีเขียวสีเขียวสีม่วงนี่ดอกจะแข็งจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ไปมัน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  จ้ะ หืม เสียงรถมา
แม่นครับ ทางมากับน้ำ พาทางหลายเนาะหมู่หวย
แม่นจ้ะ
ครับผม ว่าเมื่อคืนฝนตกแห้งครับผม ไปลุยกันต่อเลยครับผม
อืมขาใหญ่ๆงามๆคือเก่าจ้ะ
แม่นครับผม
พี่ได้ ดอกแข็งเหมือนเดิม
จูมเพิ่น
ไป ไปลวกแล้วงามงามแกงเป็นตาแซ่บแฮงอายว่าอู้ยเป็นตาแกงแซ่บคักพุ่น
แม่นครับผม แต่แต่เพิ่นเป็นบ่
โอ้ย อิหยังล่ะไฟ <laughs> ไฟคือจะเป็นเป็นกระพริบกระพริบอยู่ ได้มาสองดอก อืม
อืม
อืม ปาดถึกดอกนี่ <laughs> อู้ยอย่างงาม มื้อนี้ดอกจูมหลายเนาะ
แม่นครับผม
จูมดอกบานก็งาม เพิ่นแข็งโอ้ยเอาได้บ่
อืมแล้วตัวนี้
บ่เอา ขาใหญ่ๆเลย
เพิ่นติดฝนเพิ่นเลยใหญ่ขึ้นไปเนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าเป็นเห็ดอย่างอื่นนี่เละเละอยู่เดะแต่ว่าตัวนี้เพิ่นดอกแข็ง มา พ้อเห็ดระโงกจ้า
อ้าวเห็ดระโงกก็ออกแล้วครับผม
ระโงกก็ออกกัน
อือ
มาทันกับเขา
แม่นครับผม
สองจุ่มงามๆเลย
อือ
อุ๊ย ไปดึงอันนี้ออกว่าดึงใบไม้เจ้าของคือจะไปดึง สองดอก หมู่ใหญ่ๆเนี่ยก็บ่ได้เนาะ <laughs> สองหมู่ คนบ่ทันเข้ามาหลายเนาะ
แม่นครับผม ไส อืมหมุนโอ้
เออ
ส่วนกันบาดเอา
เดี๋ยวให้นั่งดีๆกันนะตัวนี้ก่อน ตัวทางไกลก่อนเสียบ เอ้ย ถ้าฝนบ่ตกนี่
สุดยอดเนาะ
ดุดม่วนอยู่
แม่น
ฝนตกดุดเปียก งามเลยเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้งามเฮียมือนี้งามกว่าหมู่บ้านบ่จัง
แม่น
ดอกแข็งบ่ถือฝน หมู่บ้าน คนหลายแห้งโพด อือฮึ อืมมาค่ะเห็ดระโงกจ้ะ บ่แม่นเห็ดระโงกก็เริ่มออกมาจังเนาะ พี่อีกสาม
โอ้คืองาม
โอ้ย
ลูกหน่อยเป็นไดบ่
เห็นบ่เพิ่นออกมาเพิ่นก็อยากแตกเลยเนาะ
แม่น
เห็ดอุ้งนก เห็ดอุ้งนกขาเพิ่นจะใหญ่
อืม
ตัวนี้เหลือแต่ขา ตัวนี้เห็ดอุ้งนก
อืม โอ้
เดี๋ยวนี้นะ บ่เอาดอกนี้ เห็ดละโงก เห็ดละโงก
โอ้
โอ้ยมาจอบแล้วจอบอีกเป็นบานใหญ่เบอะเลย
พี่น้อง ครับผม โอ
มึง้นี่ โอ้ยพุ่น
โหดอกใหญ่ขึ้นครับผม
บานบักใหญ่เลย
แม่นครับ
โอ้ยเก็บจ้า
เอาเลยครับผม
โอ
โอ้้
ย
ย เต็มกำอันเนี้ย
จอบแล้วจอบจอบแล้วจอบ ในที่สุดเธอก็ออก
แม่นครับผม
โอ้ย เมื่อวานก็มาแนมมึง
แม่น เพิ่นหลบเนาะ
แม่ โอ้ย อืม ยอด
มามาท่านอีกครับผม
โอ้ยโอ้ย
นี่
โอ้ย
อืม
แม่
ดอกงามๆเลยครับผม
แม่นจ้ะ
อืม
เก็บ ช่วงสุดท้าย อืม อือหมานคักพุ่นน่ะ อืมงานแต่บ่หมาน มาสามกระตามือนี้
ครับผม มา
จัดไปจุกจุก บอกเฮ็ดก็มีเลย
ไปครับผม
เห็ดแดงขาลายดอกนี่ ขาใหญ่แฮะอืม นี่งามๆเลย อืม
อู้ว่าแม่นเห็ดไข่เนาะ
นี่ โอ้ย
นึกว่าเห็ดไข่เขียวครับผม
เป็นจุ่มอยู่พุ่นน่ะ
อืม
อือ เอาออกมาก่อน อืม
อืมของคนที่ขาวงาม
อืม ตัวนี้มาเอาเนาะ ไป
ครับผม ขี่รถมา
เห็ดละโงกอยู่ข้างทาง
เพิ่น แม่นครับ
เลี้ยวมาพอดีตายเพิ่นอุ้ย มีจุ่มเดียว
อืม
จุ่มบักงามหนึ่ง
ช่วงนี้ก็สิคือว่าแหละ
อุ้ยผงดงเลย งามงามงาม บ่มีหมู่บ่หนิ อึ๊บ อืม เห็ดผึ้งขาวจ้ะ ป๊าดคือจะมีดอกเดียวแบบงาม
งามเนาะ
ผึ้งขาวมื้อนั้นมาดอกน้อยๆมื้อนี้มาหายหมดเลยดอก
แม่นครับผม
บ่ได้มามื้อเดียวเอง ดอกนี้โอ้ยเพิ่นขึ้นล่าอ้าย อืม เพิ่นกำลังหมุนดินขึ้น ดอกนี้บ่เอา บ่ผ่านเอาดอกตัวพี่ อืม เพิ่นกำลังแตกขึ้นจากขี้ดิน พี่ อือ ขาบักใหญ่เลย เห็ดเขียวดอกอือ เห็ดหลังเขียว ดอกจุ่ม ตัวนี้บ่เอา อืม อืม ดอกจูม ดอกจูมเพิ่นอยู่เทิงโพนไป ดอกแข็งดีนะ
แม่นครับ
อยู่ในโพนอีกแล้ว มาที่ว่าให้ทายมาปีก็สิเก็บแล้วก็สิย่าง โอ้ ทางนี้คือจังดอกจูมๆอยู่เนาะ
แม่นครับผม อืมอยู่ใต้ใบตอง ไปอีกว่ะ
อื
อืม
ม
อืมงามครับ
ใบไม้หลายแฮง ขี่รถหามาเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยตัวนี้บ่ได้
บ่ได้
อืม <laughs> บ่เห็นเนาะ เห็ดขาวดอกหนาดอกใหญ่นี่ จุ่มจุ่ม เพิ่นจิ้มไว้ให้ดอกนึง เพิ่นเอาหมูไปหมดละ มาพี่น้องมาพอเฮ็ดทานเด้อจ้ะ นี่ แม่ไปให้แม่นะเนาะ
แม่นครับผม
ให้แม่เราใส่ถุง ดอกทั้งผีบ่ค่อยงามผุนทั้งผุนงามงาม
อืมอืม จูมเพิ่นก็มีเด้
เฮ้
นี่นี่
โอ้นี่นะอุ้ยหอมแท้
อืม อืมจูมหนึ่ง
อืม อืม
อืมจูมหนึ่ง
งามงาม นี่
อืม
เออ นั่น เห็ด หมู่บ้านเห็นถ้าแม่เก็บไปหลายเติบนี่ อืม มา ดอกงามเลย คล้ายๆเห็ดพุงหมูขาวนะ อืม มันเน่า เหมาะ ขาเพิ่น หมักเน่าเนาะ เห็ดปวก
อุ้ย
อุ้ย
นึกว่าเพิ่นแล่นใส่เลยเนาะ
เหลียวมาแดงๆไหม
อุ้ย ผุ่นผุ่นอยู่แต่ผุ่นก็มี
โอ้ยแม่นอีหลี
แม่นครับผม
โอ้ยอีพ่ออีแม่
นะครับ
โอ้ย
ถือว่างามอยู่เนาะ
ฮะ ปาด
อื ม
โอ
โอ้้
ย นี่ ปาด งามโพดโพจ้ะ
หมานอีกแล้วครับผม
มาอีกแล้ว อืมทางไหนก็มีเด้อ
แม่นครับผม
ปาดอุ้ยหมานสำเร็จหมานจ้อย เอ้ย มา เก็บเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ขาเพิ่นสิบ่ยาวเด้อจ้ะ
แม่นครับผม
อืม ก็สะโพนใหม่เนาะ อืม เอาทางไหนก่อนดอก ทางพี่ก่อนอ้ายทางพี่ก่อน ทีละสเต็ปเด้อจ้ะ อืมเป็นจังบุญยางมาพอน้อยเนาะ
แม่นครับผม
จนว่าสิกลับเหือน อืมก่อนนะ อืม
เมื่อวานนี้สิจูมงาม
กำลังสิแทงตีเมื่อวาน ทางไกลมือสเล็กก่อน อือเป็นจีบๆกันอยู่ไหม
อยากขึ้นเนาะ
อืม อืม เกือบมาบ่ทันแทนแม่นบ่ บ่ย่างผ่านมาแต่ปี บ่ได้เลยเดะนี่
บ่เห็นนะ
บ่เห็น
<laughs>
อืม หมู่วานก็ถ้าเป็นหัวกระสุนแบบคักเลยแหละเนาะ
นี่ครับผม
เผลอๆอาจบ่เห็น อืม สุดยอดเลย อือหือ งามโพดโพ
พีครับผมสองสามดอก อืม
โอ้ย
กำลังแตกออก
นี่จ้ะ
สองดอก
แม่น โอ้ ขาเป็นยาวอยู่
มีอีกปะทางล่างผมอีกครับผมโอ้โหนี่
นี่
โอ้
ดอกของใหญ่ นี่ดอกนี้ ลงมาอยู่ล่าง อุ้ยมันมันมัน นี่พี่น้อง โพ่นเดียวเจ็ดสิบเอ็ดดอก อุ้ยมันปูดผู้ ไป สลิดกำลังเอาเห็ดเปลี่ยนใส่กระตาใหญ่เนาะ ก็เลยลองเลาะลงมาเบิง เลาะลงมาเบิงเห็ดละโงกเพิ่นมาพอเห็ดปวก
แม่นครับผม
อุ้ยมันเป็นมัน
เห็ดละโงกอีกสองจุ่มครับผม อีกจุ่มนะครับ นี่อีกสองครับผม
มาจ้าพี่น้องถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะหลังจากที่ ไปเก็บเห็ดปวกแล้วมาจัดเรียงกระตาอีกจ้า
ครับผม
อ้าวมาสรุปความหมานของเฮานี่ สาวเล็กกับหมานคักคือเก่าจ้ะ
แม่นครับผม
มื้อนี้พิเศษแน่เฮาได้
เห็ดปวก
งัดเห็ดปวกเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดปวกแดงโพนหนึ่งเจ็ดสิบกว่าดอกเจ็ดสิบเอ็ดดอกเนาะ
แม่นครับผม
ตอนนี้กระตานี่ก็สิเป็นเห็ดหลังแหล่เห็ดละโงกเนาะเห็ดละโงกมื้อนี้สาวเล็กก็พอแน่ อยู่จ้ะ แล้วก็สิเป็นเห็ด หลังแหล่ เห็ดปวกเนาะจ้ะงามๆเลยมื้อนี้เอามาสามกระตาตั้งใจว่าสิให้ได้สามกระตา
แต่ได้สองครับผม
บ่ได้จ้ะได้สองตาตัวนี้ตาใหญ่เด้อจ้ะอันนั้นตากลางอันนี้ตาน้อยจ้ะแต่ก็กลัวสิเก็บเต็มกะเอาจนว่าอ่อนคือกันเนาะ
แม่นครับ ดอกจูมมันประมาณสองโลอยู่ด้วยนะครับ
<laughs> แม่นบ่
แม่นครับผม
<laughs> เอาจ้ะนี่ กะหมานสองตาเนาะจ้ะ
แม่นครับผม
เห็ดเพิ่นก็เริ่มออกห่างแล้วเด้อจ้ะ
แม่นครับ
เห็ดเริ่มออกห่างแล้วมาเก็บได้สองมือเห็ดห่างเลย <laughs> เพราะว่าเพิ่นออกไปก่อนหน้านั้นแล้วเนาะอาจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กนะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปจ้ะพี่น้อง มันมันมันมั
สิปิดได้ครับบาน
น จ้า